ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำขึ้น ต้องให้รีบตักนะครับ ตอนนี้ น้ำขึ้นแล้วกระสูบเริ่มเข้าแล้วนะครับ กระสูบตัวที่ สี่สิบสาม ปีหกเจ็ดนะครับ
ก่อนรับชมวิดีโอกรุณากด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
ครับและนี่คือกระสูบตัวที่ สี่สิบสอง ของปี หกเจ็ด นะครับ ก็ไซส์ประมาณ สามขีด นี่ครับ ได้จากบริเวณนี้นะครับ นี่ นะครับ ก็เมื่อกี้มันไล่กัดหลายตัวเลย ไล่กัดผิดไปหลายตัวเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ได้มาแค่ตัวเดียวนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะชั่งกระสูบตัวนี้ให้ดูนะครับ ว่าหนักเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สี่ศูนย์ ครับผม ศูนย์จุดสี่สี่ศูนย์ ครับตัวนี้ก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับผม ไปเลยครับผม ไปแล้วนะครับ ไวไปแล้วครับ อุ๊ยโดน โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ใหญ่ครับ ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ครับ ใหญ่ครับท่านผู้ชม มาแล้วครับ นี่ครับ โอ้ใหญ่ ใหญ่ครับ เริ่มเลยตัวนี้ นะ นี่ครับท่านผู้ชมนี่ เบลอเลย โอ้ยังใหญ่เลยครับ เอาอีกแล้วครับ นี่ครับมาดูใกล้ๆเลยนี่ขึ้นบกแล้วนะครับโอ้โห ยังใหญ่เลยครับตัวนี้ ไซโลครับมาแล้ว โอ้โห วันนี้ วันนี้กล้องคาดเอวไม่ไม่มีด้วย ใช้กล้องมือถือกับขาตั้งกล้องถ่ายนะครับ โอ้ได้กระสูบสองตัวแล้วครับ โอ้นี้กัด ถ้านับหนึ่งกัดผิด กัดหลุดหนึ่งตัวแล้วกัดผิดอีกสองครั้ง แล้วก็ได้ตัวเล็กไปเมื่อกี้นะครับ โอ้โหแล้วก็ได้ตัวใหญ่มาอีกตัวหนึ่งโอ้ยโคตรเลยตัวนี้ ไปขึ้นบนดีกว่า นี่นะครับ ผมเหยื่อมิดเลยนะครับ โอ้โหวันนี้มาลองตีวันแรกนะครับหลังจากที่ไม่ได้ตีนานมากเลยนะครับ มัวแต่ไปตกปลาเล็กเล่นนะครับตอนนี้ปลานิลเอ้ยตอนนี้ปลากระสูบเข้านะครับตกปลานิลเพลิน ไม่ค่อยได้มาเลยนะครับโอ้โห ตื่นเต้นเลยตัวนี้ ใหญ่มาก นี่ไซส์โลกว่านะครับนี่ โอเคไปดูข้างบนดีกว่าครับ โอ้โห ได้มาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ตัวที่สองนะครับไซส์โลกว่าแน่นอนครับ วันนี้มาตีกระสูบช่วงห้าโมงเย็นนะครับโอ้โหกัดดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ตัวให้ดูนะครับ โอ้โห ตัวนี้ยังไงก็ไม่หลุดครับมิดเงี้ยงเลยฮะสองเงี้ยงเลย เบ็ดสามทางสองตัว สองตัวเลยนะครับนี่ อมเข้าไปอีกหนึ่ง หนึ่งตัวตัวท้ายนะครับอือ สุดยอดจริงหัวออกยากครับ ครับและนี่คือกระสูบตัวที่สี่สิบสามของปีหกเจ็ดนะครับโอ้โหตื่นเต้นยังไม่หายเลยนะครับ ใหญ่มากครับตัวนี้ ไซส์โลกว่าเลยทีเดียวนะครับ สุดยอดครับผม โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักก่อนปล่อยนะครับต้องรีบปล่อยนะครับ ก็เก็บสถิตินะครับวันนี้ไม่ได้เอากระสูบนะครับผม น้ำหนักปลาตัวนี้อยู่ที่ โอ้ย ไซส์โลจริงๆครับ หนึ่งจุดศูนย์สี่ห้า กิโลกรัมนะครับ ไซส์โลนะครับผม โอเค หนึ่งจุด ศูนย์สี่ห้า กิโลกรัม นี่ครับ ไซส์ หนึ่งจุด สี่ห้า กิโลกรัมครับผม สวยงามครับ โอเค เดี๋ยวปล่อยไปเลยดีกว่านะครับ โอเค ปล่อยเลยนะครับ ไซโลมาถึงนี่แล้วนะครับ นี่นานๆมาทีนะครับ ที่หน้าท่อ ไปแล้วนะครับ โอ้โหเฉียดหัวไปนิดเดียว เบ็ดติดครับท่านผู้ชมเฉียวหัวไปนิดเดียวเอง ติดกิ่งไม้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปตีหน้าท่อกันดีกว่านะครับ เมื่อกี้เห็นมันฮุบ หลายตัวเลยทีเดียวนะครับ ก็วันนี้ปลากระสูบเข้าดีมากๆเลยนะครับ ในช่วง สี่ถึงห้าโมงเย็น นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้หกโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองตีบริเวณนี้ดูนะครับ ครับมาสรุปผลการตีกระสูบในวันนี้กันดีกว่านะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายจากการตีกระสูบไปนานเลยนะครับ มัวแต่ไปทำคลิปตกปลานิลนะครับ ให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ก็วันนี้มีโอกาสมาตีกระสูบที่หมายท่าน้ำเพนียดอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้มาตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะครับ ก็ โดนไปหลายตัวเลยทีเดียวนะครับ ก็ตัวแรกตีข้างท่อเลยนะครับ โหกัด กัดอัดได้แป๊บเดียว หลุดโอ้โหเสียดายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่สอง สามเนี่ยกัด แกว่งดูแล้วก็มันกัดไม่โดนนะครับ ไซส์ประมาณสี่ขีดนะครับ แล้วก็ ตัวที่สี่มาได้ หนึ่งตัวนะครับ บริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงใกล้ๆนี้เองสี่ขีดสี่ขีดกว่าเกือบสี่เกือบ เกือบครึ่งโลนะครับ แล้วก็ติดติดกันเลยตัวที่ห้านะครับ ได้ตัวด้วยนะครับ นู่นนะครับ ได้นู่นเลยนะครับ แนวผักตบชวาเลยนะครับ โอ้โหดีนะ วันนี้ใช้ คัน คันใหญ่แล้วก็ ใช้ บี จี สองพันยี่สิบ มาอัดนะครับ ไม่ได้ใช้คัน ยู แอล ถ้าใช้คัน ยู แอล นี่เอาไม่อยู่ เพราะว่า ปลามันดึงเข้านู่นเลยนี่กอไม้นี่กอไม้ริมนู้นเลยนะครับ อันเนี้ยเยอะออกมาจากกอไม้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ได้ตัวนะครับ ซึ่งเป็นไซส์ที่ใหญ่มากเลยนะครับ ไซส์ หนึ่งกิโล หนึ่งจุดศูนย์สี่ห้า กิโลกรัมนะครับ ถือว่าใหญ่สำหรับหมายนี้นะครับ ก็ ตื่นเต้นมากวันนี้ไม่ได้เจอกระสูบ นานมากแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำขึ้น ต้องให้รีบตักนะครับ ตอนนี้ น้ำขึ้นแล้วกระสูบเริ่มเข้าแล้วนะครับ ก็วันนี้ มีโอกาสมาตีหนึ่งชั่วโมงได้ไปสองตัว หลุดไปสาม โอเคก็ยังไงในคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการอัดกระสูบให้ดูนะครับ ก็ขออภัยด้วย ที่ กล้องคาดหน้าอกวันนี้แบตหมดก็เลยใช้กล้องมือถือมาตั้งไว้ อาจจะได้ดูแบบไม่ได้ค่อยใกล้ชิดเท่าไหร่นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆนักล่าปลากระสูบนะครับ ก็ นานๆจะเจอกันทีนะครับ ในช่วงปีนี้ไม่ค่อยได้ตีกระสูบเลยนะครับ ระยะหลัง นะครับ เอาใจแต่นักตกชิงหลิวนะแล้วก็นักตกหน้าดินนะครับ โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย